แน่แน่แน่ Z Fold 4 รอบนี้มี S Pen นะจ๊ะ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับเจ้า Samsung Galaxy Z Fold 4เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้เรื่องนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง The Elect นะครับเขามีการเปิดเผยมาว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากเจ้าตัว Galaxy S22 Ultra เนี่ยนะครับกลับมาอีกครั้งกับเจ้าตัว S Pen ที่มีสล็อตอยู่ในตัวเลยนะครับเราสามารถใช้งานได้เหมือนเจ้าตัว Note Series เลยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Note Series เนี่ยมันไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอย่างที่ผมบอกนะครับ The Elect นะครับก็เป็นเว็บไซต์ชื่อดังของทางเกาหลีนะครับก็มีการเปิดเผยข้อมูลว่าเจ้าตัว Galaxy Z Fold 4 ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงของ second half นะครับหรือว่าช่วงของครึ่งปีหลังนะครับของปีนี้เนี่ย เจ้าตัว Z Fold 4 เนี่ยจะมีการใส่ S Pen นะครับอยู่ข้างในหรือว่ามี S Pen slot แล้วด้วย อย่างที่เราทราบกันดีนะครับเจ้าตัว Galaxy Z Fold 3 เนี่ยที่ขายดีกว่าเจ้าตัว Z Fold 2เนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันมีเจ้าตัว S Pen นั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า S Pen ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถใช้ได้กับเจ้าตัว S Pen ธรรมดาได้นะครับจะต้องใช้พวก S Pen Pro เท่านั้นทั้ง S Pen Pro แล้วก็ S Pen 4 Edition เนี่ยสามารถใช้คู่กับเจ้าตัว Z Fold 3 ได้ถ้าเราเทียบจากสถิติของปีที่แล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัว Galaxy Z Fold 3 แล้วก็ Z Flip 3 เนี่ยนะครับเจ้าตัว Z Flip 3 เนี่ยขายดีทะลุทะลวงนะครับชนะเจ้าตัว Z Fold 3 ไปได้นะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยการันตีแน่นอนว่าหลังจากที่เจ้าตัว S Pen นะครับเข้าไปอยู่ในตัวของ Z Fold 4 เนี่ย ยอดขายของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องดีขึ้นอย่างมากมายแน่นอนพูดถึงในเรื่องของดีไซน์นิดนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่เจ้าตัว Z Fold 3 ออกมาได้สักระยะหนึ่งนะครับเจ้าตัว Z Fold 4 ที่จะมี S Pen เนี่ยตัวนี้เนี่ยดีไซน์ก็คล้ายๆเดิมแล้วกันด้วยขนาดหน้าจอที่เรากางสุดออกมาเนี่ยอยู่ที่ 7.56 นิ้วนะครับแล้วก็เมื่อเราปิดมันไปเนี่ยเจ้าตัวจอหน้าของมันเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 6.19 นิ้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ดี ดังนั้นทุกคนคิดว่าการกลับมานะครับในตัวของ Z Fold 4 แล้วก็มีการใส่ S Pen เนี่ยไม่ใช่แค่ S22 Ultra ที่จะมีเจ้าตัว S Pen เสียบมาให้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมี Z Fold 4 ใส่มาให้แบบนี้ด้วยนะครับทุกคนคิดว่าพอมี S Pen ติดมาให้แล้วเนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยได้เพราะว่าเจ้าตัว Z Fold 3 เนี่ยเราจะต้องซื้อเจ้าตัว S Pen เพิ่มนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มแล้วมันมีมาให้แล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ แชร์ subscribe อืมอืมอืม
sansern sansern
อืม
sansern sansern
เจ๋งเลยอ่ะ
sansern sansern